สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำผ้าโพกหัวกันนะคะ โดยใช้ผ้าที่เหลือจากการตัดเสื้อผ้า มาประกอบกันนะคะ เป็นผ้าโพกหัวเท่ๆเลยค่ะ ให้เตรียมกระดาษมาทำกันก่อนนะคะ วัดจากด้านบนลงมาสักหนึ่งไม้บรรทัดเพื่อที่จะได้ดูได้ง่ายค่ะ แล้วก็ตีเส้นตามยาว หกสิบเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าจะมีหางผูก ความกว้าง สิบสามเซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนต่อไปจากจุดมุมนี้นะคะ เราจะโค้ง เป็นส่วนบนของหมวกนะคะ ก็ให้วัดออกไปสักแปดเซนติเมตรค่ะ จากมุมด้านบนค่ะ แล้วก็ให้โค้งนะคะ ส่วนนี้นะคะ อย่าโค้งให้เยอะ เพราะว่าถ้าโค้งเยอะ มันจะนูนขึ้นมาตรงกลางหมวกอะค่ะ หรือว่าเวลาเวลาเย็บแล้วถ้ามันนูนก็ค่อยเก็บ แล้วก็ลากมาเรื่อยๆค่ะ ให้ได้สักประมาณ ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะคะ ในจุดนี้แล้วก็จะทำเป็นหางจะทะแยงมุมนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาตัดเราก็ตัดสองชิ้นนะคะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ หนึ่งเซนติเมตร เวลานำมาประกอบกัน ก็ใช้ในส่วนโค้งนะคะ ด้านถูกกับด้านถูกมาประกบกันแล้วเย็บไปสัก ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบสี่เซนติเมตรแล้วมาดูในส่วนที่มันจะมีส่วนด้านหน้าอยู่อีกนะคะ คล้ายๆปีกค่ะ ก็ให้วัดจากด้านซ้ายมือไปฝ่ามือ ยี่สิบสี่เซนติเมตร แล้วก็วัดลงมาสัก หกเซนติเมตรนะคะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบสัก หนึ่งเซนติเมตรค่ะ จุดนี้จะวางสันทบนะคะ ในส่วนสันทบส่วนนี้นะคะ เวลาเข้ากับหมวก ก็ให้ใช้ในส่วนส่วนโค้งนะคะ ไปเข้ากับส่วนโค้งค่ะ แล้วก็เย็บไปโดยรอบค่ะ เย็บเสร็จก็โค้งเย็บนะคะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ เมื่อตัดออกมาจะได้เป็นสามส่วน ก็จะใช้ส่วน ที่เป็นจุดโค้งนะคะ ให้นำส่วนโค้งนะคะ มาประกบกัน แล้วก็เย็บค่ะ เย็บไปถึงจุดที่ เป็นส่วนโค้งลงนิดๆนะคะ ประมาณ ประมาณสักยี่สิบสองเซนนะคะ เพื่อที่จะสวมหัวได้นะคะ แล้วก็โดยรอบ เย็บเล็กๆหรือว่าโค้งนะคะ ในส่วนนี้ก็ไปโค้งให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต้องไปต่อ ที่ว่าเป็นส่วนที่ยื่นออกมาด้านหน้านะคะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้สวยแบบนี้เลยค่ะ หางยาว แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะคะ เป็นผ้าโพกหัวที่ใส่แล้วกระชับค่ะ มีดีเทล มีรายละเอียดนะคะ สวยดีค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ